สวัสดียามเย็นครับพี่น้องสวัสดีทุกท่านครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับบรรยากาศสะพานพระรามแปดครับพี่น้องครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ สู้ไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับผมก็ยังนะครับ วันนี้ได้มาแถวนี้ส่งผู้โดยสารครับพี่น้องครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศ สวยงามๆของแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากนะครับพี่น้องครับ นี่ก็คือสะพานกรุงธนนะครับพี่น้องครับ ก็ แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงประมาณ ใกล้ค่ำนะครับพี่น้องครับ สามสี่โมงเย็นครับ สู้ไปด้วยกันครับพี่น้องครับผมก็ยังครับ ทักทายทักทายและสวัสดีครับพี่น้องครับทักทายครับ